สวัสดีครับคลิปนี้เรามาพูดถึงชาวราศีธนูกันครับ นี่คือดวงชะตาราศีธนูประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ พร้อมกับอธิบายลักษณะนิสัย และการเคลื่อนไหวของดวงดาวโดยละเอียด ราศีธนูเป็นราศีกระบวนการมีนิสัยที่คล่องแคล่ว กระฉับกระเฉงรักอิสระ และมักจะเป็นผู้ที่มีมุมมองกว้างไกลด้วยความที่มีดาวพุธเป็นดาวเจ้าราศีทำให้ชาวราศีธนุมีสติปัญญาคล่องแคล่วชอบความหลากหลาย และการเปลี่ยนแปลงพวกเขาจึงเป็นคนที่ปรับตัวได้ดีกับทุกสถานการณ์ เดือนพฤษภาคมดาวพฤหัสบดีดาวแห่งการขยายตัวจะเคลื่อนผ่านราศีธนูตั้งแต่ต้นเดือนสิ่งนี้ จะส่งผลทำให้ชาวราศีธนุมีพลังกายและพลังใจที่สดใหม่ ท่านจะมีโอกาสได้เดินทางออกไกล และมีประสบการณ์ใหม่ๆ เปิดโลกทัศน์และมุมมองให้กว้างไกลยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตามท่านอาจต้องระวังอารมณ์ฉุนเฉียวขึ้นมาได้ง่ายในบางครั้ง ราศีที่เสริมดวงให้ท่านในช่วงนี้คือราศีพิจิก เมื่อมีกลุ่มดาวเปลี่ยนเข้ามาในราศีพิจิก ตั้งแต่ต้นเดือนช่วยให้พลังสร้างสรรค์และแรงจูงใจของท่านพุ่งพรวดขึ้นมาก ท่านจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่าอยากลงมือสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ทั้งงานหรือความสนใจด้านต่างๆ แต่ในช่วงกลางเดือนเมื่อดาวเสาร์เคลื่อนเข้ามาในราศีพิจิก อาจทำให้ท่านรู้สึกท้อแท้กับงาน หรือสิ่งที่ทำอยู่ชั่วคราว เนื่องจากพลังอันหนักแน่นของดาวเสาร์นอกจากนี้ท่านอาจพบกับความล่าช้าหรืออุปสรรคในบางประการด้วยให้รู้จักมองข้ามความยากลำบากนั้นไปแล้วมุ่งก้าวต่อไปด้วยความอดทน หากท่านผ่านพ้นช่วงกลางเดือนมาได้สู่ช่วงปลายเดือน สถานการณ์จะดีขึ้น เมื่อดาวพุธออกจากราศีตรงข้ามที่เป็นอุปสรรคทำให้ท่านคิดและแก้ปัญหาต่างๆได้คล่องแคล่วขึ้นโดยเฉพาะเมื่อดาวอังคารเข้ามาในราศีกรกฎในช่วงท้ายของเดือนจะเพิ่มพลังให้ท่านในการริเริ่มโครงการหรือจัดระบบต่างๆให้เป็นระเบียบมากขึ้น โดยรวมแล้วเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนที่ค่อนข้างผันผวนสำหรับชาวราศีธนูช่วงแรกท่านอาจรู้สึกคึกคัก และต้องการเดินทางไปที่ใหม่ๆ แต่ก็ต้องระวังงออารมณ์ฉุนเฉียวไม่ให้ทำให้ตัดสินใจผิดพลาดช่วงกลางเดือนอาจมีอุปสรรคและความท้อถอยบ้างแต่ไม่นานนักท่านก็จะผ่านพ้นมาได้ด้วยดีสู่ช่วงปลายยอเดือนที่ดาวเคราะห์ต่างๆเข้าที่เข้าทางมากขึ้น ท่านจะฟื้นพลังกลับมาและลงมือทำสิ่งต่างๆได้อย่างราบรื่นช่วงนี้เหมาะกับการออกแบบหรือวางแผนโครงการที่สำคัญสำคัญด้วยสติปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ของชาวราศีธนู สำหรับชาวราศีธนูในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ สองพันยี่สิบสี่ นี้ลักษณะการโคจรของดวงดาวได้ส่งสัญญาณบอกเหตุว่าจะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสใหม่ๆ ทางการงานการเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานรวมถึงการได้เริ่มโครงการและแนวคิดใหม่ๆอย่างมากมาย เริ่มต้นที่การโคจรเข้ามาของดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวเจ้าราศีที่หกหรือเรือนการงานของชาวราศีธนูดาวดวงนี้เดินทางเข้ามาในราศีธนูตั้งแต่ต้นเดือนส่งผลให้ช่วงเวลานี้เต็มไปด้วยพลังงานใหม่ๆและเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆทางอาชีพการงานอย่างกว้างขวาง ด้วยพลังจากดาวพฤหัสบดีชาวราศีธนูจะมีแรงบันดาลใจและความคิดสร้างสรรค์พุ่งพรวดขึ้นมาก นี่จึงเป็นจังหวะที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการนำเสนอแผนงานหรือแนวคิดใหม่ๆ ต่อนายจ้างหรือผู้บริหารเนื่องจากคุณจะสามารถถ่ายทอดมุมมองของตัวเองได้อย่างคล่องแคล่วและมีพลังเสน่ห์ในการโน้มน้าวจิตใจ หากคุณกำลังมองหางานใหม่หรือวางแผนจะเปลี่ยนงานช่วงนี้ถือเป็นโอกาสดีเลยทีเดียวเพราะดาวพฤหัสบดีจะเปิดประตูสู่หน้าที่การงานใหม่ๆและทำให้คุณกล้าตัดสินใจก้าวไปสู่เส้นทางที่ใฝ่ฝันมากขึ้นอย่างไรก็ดีคุณต้องระวังอารมณ์ฉุนเฉียว และการตัดสินใจที่รวบรัดเกินไปให้ชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียให้ถี่ถ้วนก่อนจะลงมือตัดสินใจเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ในช่วงกลางเดือนดาวเสาร์จะเดินทางเข้ามาในราศีพิจิก ซึ่งเป็นราศีมิตร และราศีแห่งความคิดสร้างสรรค์ของคุณจึงนับเป็นอีกหนึ่ง ช่วงเวลาที่เหมาะสมต่อการนำเสนอแนวคิดหรือโครงการใหม่ๆ หากคุณกำลังวางแผนจะเริ่มต้นธุรกิจหรือโปรเจกต์ใหม่ ด้วยตนเองจังหวะนี้ถือเป็นจังหวะทองสำหรับคุณเพียงแต่ต้องอาศัยความอดทนและใจเย็นเพราะดาวเสาร์มักนำพาความล่าช้ามาด้วย สุดท้ายในช่วงปลายเดือนดาวพุธย้ายออกจากราศีตรงข้าม ทำให้สมาธิและความสามารถในการคิดวิเคราะห์ของคุณดีขึ้นนอนนี่จึงเป็นจังหวะที่เหมาะสมในการทบทวนแผนงานที่วางไว้หรือสรุปผลลัพธ์จากการนำเสนอหากมีความจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนแผนผันคุณจะสามารถมองเห็นมุมมองใหม่ๆและวางแผนได้อย่างรอบคอบมากยิ่งขึ้น โดยสรุปแล้วนับเป็นเดือนแห่งโอกาสทางการงานอย่างแท้จริงสำหรับชาวราศีธนูไม่ว่าคุณจะวางแผนเริ่มงานใหม่ ย้ายสถานที่ทำงานเปลี่ยนอาชีพ หรือเพียงแค่นำเสนอแนวคิดใหม่ๆ ต่อนายจ้างล้วนต้องอาศัยทักษะความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่เป็นจุดแข็งประจำราศีของคุณ แน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ย่อมต้องเจอกับอุปสรรคระดับหนึ่งแต่หากคุณใช้พลังจากดวงดาว ให้ถูกต้องควบคุมอารมณ์ฉุนเฉียวและตั้งมั่นอยู่กับสติปัญญาที่เป็นเอกลักษณ์ของราศีธนูแล้วโอกาสที่รออยู่ข้างหน้าก็จะแปลเป็นความสำเร็จอย่างงดงามอย่างแน่นอน ดวงสมพงษ์และคู่ราศีเสริมดวงของชาวราศีธนู ราศีธนูเป็นราศีที่อยู่ภายใต้การปกครองของดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวแห่งการเดินทางการขยายขอบเขต และการเจริญเติบโตชาวราศีธนูจึงมีนิสัยที่ชอบความท้าทายมองโลกในแง่กว้างรักการผจญภัยและเปิดกว้างรับสิ่งใหม่ๆดังนั้นจึงมีทั้งดวงสมพงษ์และคู่ราศีเสริมดวงที่เหมาะสม ดังต่อไปนี้ ดวงสมพงษ์คือ ราศีกุม ราศีกุมเป็นราศีที่อยู่ภายใต้การครอบงำของดาวพฤหัสบดีเช่นเดียวกับราศีธนู จึงมีลักษณะนิสัยที่คล้ายคลึงกันทั้งความเป็นมิตรมองโลกในแง่บวกมีจิตวิญญาณแห่งการผจญภัยรักการเดินทางและแสวงหาสิ่งใหม่ๆ การรวมตัวกันจึงเป็นการผสานพลังที่ยิ่งใหญ่ ช่วยเพิ่มมุมมองและเปิดโลกทัศน์ให้กว้างไกลยิ่งขึ้น ทั้งสองราศีสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้อย่างมีความสุข เนื่องจากมีวิธีทางด้านจิตวิญญาณและวิธีคิดที่คล้ายกันสามารถให้การสนับสนุน และเป็นกำลังใจ ซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดีแต่อาจมีปัญหาเรื่องความลังเลไม่มั่นคงบ้าง เนื่องจากทั้งสองชอบการเปลี่ยนแปลงและความท้าทายหากเข้าใจและยอมรับจุดเด่นจุดด้อยกันและกันได้ก็จะเป็นคู่ที่ลงตัวมาก คู่ราศีเสริมดวงได้แก่ราศีเมษราศีตุลและราศีมังกร ราศีเมษเป็นราศีที่มีนิสัยกล้าหาญมุ่งมั่นตั้งใจ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ราศีธนูต้องการช่วยเติมเต็มความเด็ดเดี่ยว แรงบันดาลใจ และความแน่วแน่ในชีวิตคู่ได้เป็นอย่างดีพลังแห่งไฟ จากราศีเมษจะสร้างความตื่นเต้นกระตุ้นพลัง และเร้าอารมณ์ให้กับธนูได้อย่างลงตัว ราศีตุลเป็นราศีที่มีความสงบนิ่งละเอียดอ่อน เป็นระเบียบ และมีความยุติธรรมสามารถเติมเต็มความสมดุลและความนิ่งให้กับนิสัยที่ชอบความผจญภัย และวู่วามของราศีธนูได้เป็นอย่างดีทำให้ชีวิตคู่มีความสมบูรณ์ พร้อมทั้งในด้านความคิดและการดำรงชีวิต ราศีมังกรเป็นอีกราศีที่มีพลังดึงดูดใจ แก่ชาวราศีธนูมาก เนื่องจากมีลักษณะนิสัยที่คล้ายคลึงกันเป็นคนกล้าหาญเปิดกว้างรับประสบการณ์ใหม่ๆ รักการผจญภัย และความก้าวหน้าทั้งสอง จึงสามารถเดินทางผจญภัย และไขว่คว้าหาประสบการณ์ร่วมกันได้อย่างมีความสุขแต่อาจมีปัญหาด้านการกระทบกระทั่งกันบ้าง เนื่องจากต่างคนต่างดื้อรั้น และมีอารมณ์ร้อน ขอบคุณที่รับฟังคำพยากรณ์ตามราศีนี้คำพยากรณ์เป็นเพียงไกด์แนะนำในการดำเนินชีวิตเพียงบางส่วนเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วติดตามฟังคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับ